ดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ผมพามาเบิ่งต้นหมากฝรั่งกิมจูที่เฮาปลูกไว้ในกระถาง บ่แม่นนี่ ในเข่งครับ ในเข่ง เบิ่งเด้อ นี่ ย่างมาพ้อ เห็นมันเป็นยังงามที่เห็นลงสิมันหักครับ เพราะว่าเฮาตอนกิ่งเฮาบ่ได้ใส่ไม้ดามไว้ เฮาบ่ได้คิดว่ามันสิหักหั้นนะ ที่ได้หักย้อน นี่ครับ หน่วยมันครับ ฝรั่งกิมจู เหี่ย หน่วยใหญ่แฮงครับนี่ เบิ่งเลย เบิ่งมือผมนี่ เต็มกำเต็มมือเลย เบิ่ง เดี๋ยวผมสิตัดไปเบิ่งเลย นี่ครับพี่น้อง กิ่งที่เราตัดออกมาแยกออกมา นี่ครับ มีฮากออกมาแล้ว ขาวๆ นี่เห็นบ่ นี่ ได้กิ่งหนึ่งแล้วเฮา นี่หน่วยมันครับ เดี๋ยวแกะ นี่ครับ เอาออกจากถุงนะ นี่พี่น้อง หน่วยใหญ่อยู่ เบิ่งหน่วยงามนำ สวยหรูอลังการ นี่ล่ะ โอ้ นี่หน่วยงามเลย กินไปหลายหน่วยแล้วครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่าย เบิ่งเอา เดี๋ยวเฮาก็สิเอาออกจากอันนี้ แล้วเฮาก็สิไปปลูกต้นครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe นำเลยครับ เก็ตแล้วสิ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ